สวัสดีครับ ผม ฟาร์มผอ.แต๊กนะครับ ที่อำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ พอดี เรามีพม่าแม่สะเรียงนะครับ พม่าแม่สะเรียง เหล่าหงอนหมูกนะครับ ต้นเหล่าพี่เล็กไปรษณีย์นะครับ แบ่งปันให้นะครับ พี่ใจดีมากเลย นะครับ เป็นพี่ชายที่อยู่หมู่บ้านเดียวกัน ที่แม่สะเรียงนะครับ แบ่งหงอนหมูกให้ นะครับ ก็เอามาเลี้ยงตรงเนี้ยครับ จุดเนี้ยหลังบ้านเนาะ นะครับ ภูเขาทั้งลูกเลยนะครับ บรรยากาศ เหมือนสวงสวรรค์ สำหรับไก่ชนนะครับ บรรยากาศดีนะครับ อันนี้บ้านผมนะครับ หลังบ้านก็มาเป็นป่าละเมาะ นะครับ เป็นป่าจริงๆนะครับ เหมาะสำหรับไก่พม่านะครับ ที่เขาจะอยู่ นะครับ ดอยทั้งลูกอะ่ะ <laughs> เอาละเอา ฮะเนี่ย หงอนหมูพวกนี้ก็หลังจากกินข้าวเช้าเสร็จ นะครับถ้าเขากินข้าวเปลือกแล้ว เขาก็เดินหาอาหารในป่า นะครับ หายตัวไปเลย นะครับ ไข่ก็ไข่ในป่า ฟักก็ฟักในป่า เกิดลูกในป่า นะครับ วิถีธรรมชาติจริง ๆนะครับ อยู่กันอย่างนี้นะครับ ไอ้ตรง นี้ก็เป็นสวนกาแฟนะครับ ต้นเขียวๆเนี่ยนะครับ สวนกาแฟ นะครับเขาก็จะอาศัยอยู่แถวนี้แหละ นะครับ ธรรมชาติจริง ๆ นะครับ ซุ้มฟาร์มเราไม่มีโรงเรือนที่เป็น ปูนเป็นอะไรนะครับ ใช้วัสดุธรรมชาติ เลี้ยงก็เลี้ยงธรรมชาตินะครับ ไก่ได้เดินทั้งวันแน่นอนนะครับ ตัวไหนแข็งแรงก็รอดนะครับ ตัวไหน อ่อนแอก็ตาย นะครับ ให้ยาตาม จำเป็นนะครับ ไม่ให้ยาพร่ำเพรื่อนะครับ นี่ก็เป็นเล้า ผสมเล้าฟัก นะครับ ไหนไปดูหน่อยสิ ที่หนึ่งก็ เนี่ยครับ ไอ สายตาเพชรนะครับ ตัวเมียอยู่ข้างๆโอ่งนี่ ลูกหินเสียจ๊อบ ไอตัวกระโดดขึ้นบนโอ่งนี่ สายสารน้ำเค็มพี่เล็กไปรษณีย์นะครับ สารน้ำเค็มตัวเมียตัวนี้บอดไวนะครับ โป้งโป้งบอด นะครับ นะครับ เราไปดู อันที่สองนะครับ ล็อกที่สองก็จะเป็น พม่านอกนะครับเพิ่งนำเข้ามาจากเมืองปะโคกูนะครับ ไอเขียวแตกนอกนะครับ อันนี้ของ เซียนุ่มหางโดงนะครับ สายพัฒนามาแล้วเอาเข้าพม่านอกนะครับ เป็นเรื่องจริงนะครับ ไก่ไม่มีกระดูก <laughs> มีแต่ขนกับหนัง <laughs> จับเป็นตัวเล็กนิดเดียวนะครับ ฝีเท้าไม่ต้องพูดถึงนะครับแม่น เร็ว นะครับไม่ใช่ปาก นะครับไม่หนักนี่ไม่ใช่นะไม่ค่อยหนัก นะครับจะตีเข้าตานะครับ ตีเข้าตาเข้าหูตี ทีมีอาการนะครับ อันนี้นำเข้าจากเมืองปะโคกูตัวนี้นะครับ ลุงนัน จัดให้นะครับ มานอกมีเขานะครับ แข้งขาว นะครับหางดอกแปลกนะครับแปลกมากเลยนะครับ มายุคนี้แข้งขาวหางดอกไม่เป็นไรนะครับเราไม่ได้ใช้สีในการชนนะครับ สีอะไรก็ได้ได้หมดอะนะครับเกล็ดยังไงก็ได้นะครับขอให้ชนดีนะครับ มาอย่างนี้นะครับขนคอสีเหลืองนะครับ ตรงตัวเขาเขียวนะครับหลังเขียวปีกเขียวนะครับแต่หางเป็นหางดอกนะครับ หงอนช่อสวยงามมีเคราด้วย นะครับหน้าตาดุดันเอาเรื่องนะครับตัวไม่ใหญ่นะครับตัวเล็ก จับก็เล็ก นะครับตัวเล็กเตี้ยด้วยนะครับ เราค่อยว่ากันเนาะ นะครับ ล็อกที่สาม ไอหมูบสามตานะครับ ชนแถวบอลป่านะครับเก็บไปสามตานะครับ อันนี้ของพี่เหล่าพี่เล็กไปรษณีย์เหมือนกันนะครับอันนี้ตัวรักเลยล่ะ สูงยาวเข่าดีนะครับ ฐานเดยแน่นแข้งดำตาดำปากดำนะครับ เข้ากับตัวเมียพม่า นะครับที่เอามาจากพม่านะครับตัวเมียตัวเนี้ยนะครับมาจากพม่าเล็กเหมือนนกเขาอะนะครับเล็กมาก จับนี่คุณไม่รู้สึกว่าเป็นไก่นะครับรู้สึกว่ามันจะเหมือนนกเลยนกกระทา <laughs> เล็กก็เลยมาเข้ากับไอ้ตัว ดูแดงนี้นะครับซึ่งแม่นตาเป็นพิเศษนะครับ เข้ากับสายพม่าแม่สะเรียงนะครับ เพราะว่าไอ้ดูแดงนี้รู้สึกว่าตัวสูงใหญ่หุ่นเขาดี จะมาเข้ากับแม่ตัวเล็กๆนะครับพอลูกออกมาก็น่าจะหุ่นดีนะครับ แต่พม่านอกรับประกันนะครับ สัตว์แข้งเปล่าแน่นอนนะครับแม่น นะครับ แม่นบวกแม่นก็คงจะแม่นเนาะดูฐานเดือยไอ้ ดูนี่นะครับฐานเดือย โตนะครับเดือยใหญ่ใช้เดือยจัดนะครับไก่พวกนี้นะครับ ลูกตีหักตีชักไม่มีนะครับรับประกัน สายที่ผมมีนะครับไม่มีนะครับ แต่ลูกแทงแน่นอนนะครับยกขึ้นแทงยกขึ้นแทง <laughs> แทงให้รู้จัก <laughs> นะครับเอาละ ก็ สนุกสนานกันไปนะครับ ไม่ได้คิดอะไรมาก นะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปแรกที่ลองหัดทำดูสนุกสนานนะครับ พาไปดูไก่ตัวเมีย ดูไก่ตัวเมีย นี่ อันนี้เป็นแม่เครานะครับที่ลุงนันมอบให้ก่อนจะ เลิกชนไก่เลิกเล่นไก่นะครับ นี่เป็นแม่เครานะครับลูกออกมาตัวสีดำหมดเลยเนาะแข้งดำตาดำปากดำตามสูตร นะครับ อันนี้ก็ยิงแก้ม แก้มขึ้นตานะครับ ไก่พวกนี้ไม่รู้จักที่อื่นนะ <laughs> รู้จักแต่แก้มกับตา <laughs> นะครับ เดี๋ยวลีลาค่อยว่ากันนะครับ ตัวนี้แม่ สายตาเพชรนะครับ ตาเพชรนะครับ ตาเพชรขึ้นชื่อในเรื่องตีเจ็บนะครับตีเจ็บ ตีทีก็ แกว่ง นะครับ ตาเพชร นะครับเรื่องลีลาไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่าพม่าดั้งเดิมจริงๆเนี่ยเข้าจะไม่มีลีลานะครับยืนแลกลูกเดียว นะครับแต่ว่าแม่นี้แน่นอนนะครับ ตาเพชรถึงตาเขาจะเป็นสีดำนะครับเหมือนเราใส่แว่นเลแบนนะครับ มาอีก แม่หนึ่ง อันนี้แม่นกคุ้มนะครับไม่ได้จากพี่เล็กไปรษณีย์นะครับ แม่นกคุ้ม นะครับเล็กๆต่ำๆนะครับลายเหมือนนกคุ้มนะครับ อันนี้ก็ลูกเพาะ นะครับไก่งอนหมูบ มันจะออกมาทั้งหมูบบ้างงอนช่อบ้างนะครับเรากำหนดจริงไม่ได้นี่เขาเรียกแม่อีดุนะผมเรียกแม่อีดุ นะครับ ที่ นำเข้าว่าอีตัวนี้ชนดะหมดเลยนะครับชนะหมดเลยในฝูงวันนั้น ก็ได้ลูกมาแล้วครับ อีดูนี่ไม่เชื่องนะครับ รักสันโดษอยู่ในป่าตลอด นะครับรู้อีกที่อ้าว เกิดลูกออกมาในป่าแล้วนะครับนี่อีดุ ครับตัวนี้ นะครับ แม่นี้ดุจัดนะครับแข้งหน้าแน่นอนนะครับแม่นี้ เลยนำเข้า ตัวนี้นะครับ <coughs> แม่พันตันเสียจอบมังกรเหนือนะครับ แม่พันตัน เสียจอบมังกรเหนือ นะครับ ของเสียจอบนี่ใจดีมากเลยนะครับที่แบ่งปันสายพันธุ์ให้แล้วก็ของดีของจริงให้นะครับเสียจอบไม่เคยโกหกนะครับ ผมได้มาเหตุผลที่นำเข้าคือ ของเสียจอบคือโครงสร้างกระดูก นะครับหัวจิตหัวใจแน่นอนนะครับดุ นะครับไม่มีถอยนะครับแกเสียจอบไม่เคยถอยนะครับดุ นะครับล้มซ้ำด้วย <laughs> นะครับ อันนี้คือ ที่นำเข้านะครับแม่ตัวนี้ เอาเข้ากับเดี๋ยวลูกชุดนี้โตจะเอาเข้ากับพม่านอกที่เป็นตัวสีเขียวนะครับ ลองดูว่า จะเป็นยังไงนะครับแม่ตัวนี้โครงสร้างดีมากเลยนะครับ เนาะเพราะพม่านอกตัวเล็กเล็กจัดเลยนะครับ ไม่มีกระดูกด้วยนะครับพม่าร้อยจริงๆนะครับ เบา อุ้มแล้วเบา นะครับ อันนี้ก็ เป็นที่ ลู่วิ่งนะยามเช้า วันนี้จะอาบน้ำไก่ยังไงเนี่ย <laughs> หมอกลงหนาวด้วย <laughs> ครับก็คืออุปสรรคของการเลี้ยงไก่บนที่สูงนะครับ หนาว นะครับ <coughs> หนาวแล้วก็เสี่ยงตาย นี่ก็จะเป็นที่ซ้อมไก่ นะครับ มีสังเวียนข้างใน นะครับ ซ้อมไก่คัดไก่นะครับ ทุกอย่างทำคนเดียวหมดนะครับ เหนื่อย นะครับ เมียด่าด้วยเนี่ย ซ้อมไก่คัดไก่ สีชมพูก็เป็น ยาไก่ นะครับซ้อมไก่คัดไก่ ทุกอย่างจัดการบริหารคนเดียวหมดเลย นะครับเมียเอาข้าวให้ไก่บ้างนะครับ เนาะ โอเค สวัสดีครับ